สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ทักทายพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 พี่น้องครับมาอัปเดตข่าวๆเรื่องเล่าของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมครับบ่มีเรื่องดราม่าเอาแต่เรื่องตะฮักตะฮักมาฝากพี่ตอนน้องหลังจากที่เฮาแสดงความยินดีกับลูกสาวนะครับโอ้ได้รถใหม่ป้ายแดงมาแล้วเนาะได้ยินข่าวว่าทะเบียนรถเพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวเด้พี่น้องทะเบียน 1062 นะ หมานๆกันเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ครับมาอัปเดตนะครับได้ข่าวว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับไปร่วมงานกับศิลปินผู้ไทย ซึ่งเป็นศิลปินรับเชิญเนาะไปกับพ่อโจพี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเดินทางไปกาฬสินธุ์ครับ ร่วมงานเปิดฤดูกาลเปิดวงของวงศิลปินผู้ไทยซึ่งเป็นวงของพ่อวีนะครับสำหรับพ่อวีวิรพงษ์นี่ก็โอ้ตั้งแต่เพิ่นมาเป็นยูทูบเบอร์เนาะติดตามพ่อกานต์ชัยรู้สึกว่าตามรอยพ่อกานต์ชัยเลยครับลงคลิปรัวๆเลยนี่แหละนะครับการมีโซเชียลอยู่ในมือเนาะก็เฮ็ดให้ FC แฟนคลับนะครับการไปของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในเทื่อนี้นะครับก็ถือว่าเฮ็ดให้ FC แฟนคลับได้เห็นนะครับได้รู้จักกับศิลปินผู้ไทย FC แฟนคลับเพิ่นก็หลายอยู่แล้วล่ะครับพี่น้อง FC แฟนคลับของศิลปินผู้ไทยนะครับเพราะว่า แนวทางหมอลำเพิ่นก็คนละแบบกับสาวน้อยเนาะสาวน้อยสิเป็นเสดิร์ดอย่างเดียวนะครับศิลปินผู้ไทยก็สิเป็นลำอีกแนวนึงนะครับก็ถือว่า FC แฟนคลับเพิ่นก็ให้การติดตามบวกกับนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อกานต์ชัยพ่อโจกับผ้า FC แฟนคลับสาวน้อยไปทำความรู้จักศิลปินผู้ไทยอีกนี่ก็บวกตื้มๆกันไปเติมกันไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับบาคลิปนี้บ่าวดุลสิพาไปเบิ่งช่วงที่เพิ่นเดินทางมาฮอดมาถึงนะครับกะคือเก่าครับได้รับโศกหมานตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีแล้วลูกสาวพี่น้อง พอกานต์ชัยจัดให้ลูกสาวครับเรียกได้ว่า FC แฟนคลับที่มาฮอดมาถึงหลายๆคนนะครับแล้วก็มีFC แฟนคลับที่เพิ่นรออยู่แล้วครับเพิ่นรอว่าลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิไปหาพ่อวีวีรพงษ์นะครับไปศิลปินผู้ไทยเพิ่นก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วเพิ่นบอกว่าตั้งแต่โดนแล้วล่ะว่าซั่นเพิ่น บอกให้ขายที่ได้เพิ่นขายที่ได้แล้วเพิ่นได้เว้าไว้แล้วบ่สบายใจว่าซั่นถือโอกาสมานี่ล่ะช่วงเปิดฤดูกาลที่อีหลาน้อยไปหาพ่อวีนี่ล่ะ ก็เอามาไล่มาให้ลูกสาวพี่น้องครับเนาะก็ยังมีเหตุการณ์จังซี่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะความสุขทางใจพี่น้องครับอีหลาน้อยมาฮอดมาถึงบรรยากาศกะเป็นบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวทีกะคึกคักในจังน้อยครับเพราะว่า เรายูทูบเบอร์นะครับที่เป็น JO1 JO2 เนาะแต่ก็พ่อกานต์ชัยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ไปอยู่หลังฮ้านหลังเวทีของศิลปินผู้ไทยดูแลกำกับต่างๆก็เป็น ครูไก่กับครูปอพี่น้องซึ่งเพิ่นก็เป็น DNA นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับเป็น DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วฉะนั้นนะครับการทำโชว์กันอย่างต่างๆก็สิคุ้นเคยกันดีเนาะนะครับสำหรับครูไก่กับครูปอนะครับเพิ่นมาอยู่ที่ ออกจากลำเพลินโชว์นะครับมาอยู่ศิลปินผู้ไทยมาอยู่กับพ่อวีพี่น้องครับนี่แหละเมื่อคืนนี้อีหลาน้อยก็ได้คบได้พ้อกันกับผู้ไกลกับผู้ป่ออยู่ครับพี่น้อง ได้ความสมกับความคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะนะครับเพิ่นกะ หลังจากที่ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วนะครับก็บ่ได้พ้อกันจนมาพี่ละครับจนมาฮอด มาอยู่ศิลปินผู้ไทยเพิ่งได้เห็นกันเมื่อวานนี่แหละแม่ปอครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้นะครับเอานะครับบรรยากาศความสนุกความม่วนหนาฮ้านหนาเวทีนะครับศิลปินผู้ไทย ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่งเคยเห็นคือกันเนาะนะครับเพิ่งเคยเห็นคือกันนะครับหลังฮ้านหลังเวทีเพิ่นก็โอ้นะครับชุดหางเครื่องอย่างต่างๆอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพอมาฮอดมาถึงกับเข้าห้องพักก่อนนะครับแต่งตัวนะครับออกมา เตรียมแต่งตัวเพราะว่า เมื่อวานนี้ครับก็ไปครบทีมเลยทีมงานรถตู้ครบทีมนะครับก็มีพ่อเอกแม่หน่อยนะครับแล้วก็พี่แองจี้พี่หมอนอิงเพราะว่าหลังจากที่เสร็จจากงานศิลปินผู้ไทยแล้วเพิ่นก็สิไปพุ่นนะทางนครพนมพุ่นนะครับ มีงานไหลเรือไฟอยู่ทางนครพนมโอ้ว่าแม่นน้ำไหลเป็นยังบ่เนาะบัดเนี่ย <laughs> ริมโขงเนาะช่วงนี้น้ำขึ้นพี่น้องครับเมื่อหลังจากเสร็จงานศิลปินผู้ไทยแล้วเพิ่นก็สิไปนครพนมฉะนั้นเพิ่นก็เลยเตรียมนะครับเตรียมของเตรียมหยังมาพร้อมเลยนะครับเรียกไว้ว่า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็พร้อมเดินทางนะครับหลังจากนี้ก็สิมีงานนะครับของทางวงเองก็มีนะครับโดยพ่อวีครับวีรพงษ์วงศิลป์ที่เพิ่นได้ไปเว้าไว้ตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลสาวน้อยพุ่นละครับวันที่19เนาะเพิ่นไปร่วมงานโต๊ะจีนงานมีตติ้งนะครับก่อนเปิดฤดูกาลวันที่19ที่ไปคุยกับพ่อโจนะครับอยากได้พ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปขึ้นฮ้านขึ้นเวทีนะครับก็ปรากฏว่าก็ได้ตามที่ ได้คุยไว้เพราะว่าพ่อวีเพิ่นก็ไปสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทั้งสองรอบเลยก็คือรอบมีตติ้งเนาะจัดมีตติ้งโต๊ะจีนรอบแรกแล้วก็ รอบที่2ก็ก่อนเปิดฤดูกาลหรือว่า สร้างพันธมิตรทางหมอลำแล้วก็ โตพ่อวีเองก็เป็นที่เคารพของพ่อโจอยู่แล้วนะครับเพิ่นร่วมแสดงหนังภาพยนตร์คายอ้อนำกัน นะครับแล้วก็เป็นพ่อครูเป็นบรมครูทางหมอลำอยู่แล้วครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้รับการตอบรับจากพ่อโจนะครับพาไปขึ้นเวทีศิลปินผู้ไทยพี่น้อง กะบ่เฮ็ดให้พี่พ่อแม่ศิลปินผู้ไทยผิดหวังเนาะเอาคลิปนี้ครับเบาดุลมาเว้าถึงบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวทีนะครับช่วงที่อีหลาน้อยมาฮอดมาถึงครับก็ได้โชคได้หมาน จากพ่อกานต์ชัยก่อนเลยนะครับก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีเลยนะครับได้มาไล่นะครับที่พ่อกานต์ชัยเพราะว่าเพิ่นบอกกันไว้เด้ก่อนหน้านั้นนะครับเพิ่นโทรหากัน โทรคุยกับพ่อกานต์ชัยว่า มื้อวันที่ วันที่เท่าใดก็วันที่2พอกันว่าซั่นตอนที่เพิ่นไปเยี่ยมพ่ออาชิตะนะพี่น้องนะครับอีหลาน้อยเพิ่นก็ถามลูกสาวว่าเอาเท่าใดละงวดนี้ว่าซั่นอีหลาน้อยว่า50,000ว่าซั่น <laughs> ก็ได้ตามนั้นพี่น้องครับมาลัยของพ่อกานต์ชัยจัดให้นะครับ เกินครึ่งแสนพี่น้อง5-6 หมื่นพุ่นละเนาะนี่ล่ะคือว่านอนหลับได้เงินตื่นนอนมื้อได้เงินแสนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับรายได้ที่เพิ่นมีเกิดขึ้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญนำทำบุญนำนะครับเอาไปสร้างเฮือนแล้วก็เอาเก็บกำไว้เนาะนี่ก็เป็นการบริหารจัดการทางของแม่น้อยนะครับก็ถือว่าตาฮักตาแพงครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นศิลปินคนหนึ่งที่บ่าวดุลคิดว่าขึ้นฮ้านขึ้นเวทีนี่มีมาลัยซุมื้อแม่นบ่ครับพี่น้องเว้าเดือดบ่าวดุลเว้าถึงว่าบ่มีมื้อใดนะครับบ่มีมื้อใดที่บ่มีมาลัยนะครับมีหลายมีหน่อยเท่านั้นเองครับว่าจะมีโชว์นะครับว่าจะมีโชว์อยู่หม่องใดแล้วก็มาลัยก็คือพ่อแม่นะครับ FC แฟนคลับที่ติดตามเบิงนำเบิงนี่ล่ะเอาไปให้แม้กระทั่งนะครับมาลัยเฉพาะกิจ มาลัยเฉพาะกิจขึ้นเวทีของศิลปินผู้ไทยนะครับก็มีมาลัยให้ลูกสาวคือเก่านะครับตาฮักตาแพงเนาะพ่อโจก็เดินทางรวมไปสร้างสรรค์สร้างความสุขนะครับให้กับ FC แฟนคลับทั้งศิลปินผู้ไทยคือกันครับนี่ล่ะการไปจังซี่นะครับก็สิได้ทั้ง FC ของทางศิลปินผู้ไทยมานำ แล้วก็ FC ทางสาวน้อยก็สิไปฮู้จักกับศิลปินผู้ไทยนำซึ่งช่วงนี้ครับเรียกว่าศิลปินผู้ไทยหรือว่า พ่อวีเพิ่นก็ ลุยโซเชียลเต็มที่เลยครับไลฟ์สดนะครับเฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาวโอ้ถือว่าเพิ่นมาถูกทางพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดจังซี่ครับความม่วนความสนุกนะครับ ผู้ชมเนาะท่านผู้ชมผู้ฟังนี่บ่ได้เบิ่งตั้งแต่เทิงเวทีสิได้เห็นบรรยากาศถ้าเป็นสาวจังสาวน้อยนี่เห็นบ่ครับคือจังเฮาได้ไปนำตลอดทุกงานทุกหม่องทุกบ่อนแม่นบ่เฮาก็จะได้เห็นสารทุกข์สุขดิบการเป็นอยู่ต่างๆจังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับถ้าเป็นผู้ติดตามทางโซเชียลเพิ่นนี่แม่นบ่สิฮู้จักทีมหลังบ้านหน้าบ้านแทบทุกคนเลยนะครับแทบทุกคนเลยยกเว้นทีมแดนเซอร์อาจจะบ่ได้ฮู้จักทุกคนเพราะว่าบางแดนเซอร์บางคนเพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อเนาะเฮาก็สิฮู้จักแต่แดนเซอร์ที่เพิ่นออกสื่อมีโซเชียลเป็นของเจ้าของเสียนะครับพี่น้องนี่ล่ะนะครับ ขอให้ ต่อจากนี้เนาะนะครับศิลปินผู้ไทยก็สิเดินสายนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ถือว่าสมฐานะสมศักดิ์ศรีครับได้เห็นแล้วโอ้เสด็จครับศิลปินผู้ไทยกระไดปีนี้ครับเอาคลิปนี้บ่าวดุลเอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ